A ship going out of
การ ขายอาวุธยุทโธปกรณ์
Nassau where two people did indeed.
เป็นส่วน
สำหรับผมทุกอย่างคือแรงบันดาลใจ ผมเชื่อว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมันจะพาให้เราเนี่ยนะครับไปสู่เป้าหมายเหมือนกับธรรมของไอน์สไตน์ที่พูดไว้ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยแรงบันดาลใจสำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ผมว่าสำคัญกว่าความรู้ที่เรามีด้วยซ้ำไป ถ้าเราไม่มีแรงบันดาลใจ ถึงแม้ว่าเรามีความรู้เราก็ไปไม่ถึง สามสิบ ปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นผู้นำทางด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านเกี่ยวกับการ
That that number is just way off base and maybe only five, ten, or fifteen people are
รับสัญญาณดาวเทียม การ uplink การส่งสัญญาณ ดาวเทียม
เงินรายปีจากสามพัน
actually missing,
หนึ่งร้อย
นี่คือสิ่งที่เราผ่านมา
unaccounted for.
แล้วเราก็ขยายผลเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี เพราะเราทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีมาโดยตลอด ผมไม่ได้มองแค่เป็นสโลแกน ผมมองเป็นสิ่งที่เราเนี่ยพอพูดออกไปสิ่งนั้นเราต้องทำได้ เป็นคำมั่นสัญญาจากเราว่าถ้าซื้อสินค้าของ พี เอส ไอ ไป สินค้านั้นต้องชัด และชัดไม่ธรรมดา มันชัดเวอร์ ปกติมันชัดร้อยมันก็มากแล้วใช่ไหมครับ จริงๆไม่มีในโลกไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ของเราบอกว่าชัดล้านแสดงว่ามันชัดจริงๆ เป็นคำมั่นสัญญาจากเรา
Since we started, we've joined forces to create good things and opportunities, as well as delivering products of high quality to everyone. P S I Corporation is currently Thailand's largest manufacturer and trader of satellite T V receivers that people can rely on. In the past thirty years, we haven't stopped. We continue to come up with ideas and do good things. We remain committed to making high-quality products for everyone.
ถ้าเกิดว่าเราจะ support คนรุ่นใหม่ครับในอนาคตเนี่ยคน Gen Y ก็จะมาพร้อมกับอินเทอร์เน็ต มาพร้อมกับออนไลน์ มาพร้อมกับเทคโนโลยี หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยไม่ใช่แค่คำว่าชัดล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มันจะเป็นสินค้าอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับ Home Innovation ที่มันจะทำให้คุณเนี่ยได้รับบริการที่มันมากกว่าเดิมคำว่าวางใจได้มันคือสิ่งที่เป็นคำมั่นสัญญาที่เราจะบอกกับลูกค้าเราว่า เราอยากจะบริการเขาจากใจนะครับ เราอยากจะทำให้เขาเชื่อมั่นได้ว่าเราพร้อมจะให้บริการหรือรับผิดชอบกับสินค้าเราทุกตัวทุกผลิตภัณฑ์กับลูกค้าของเราทุกคนแน่นอน
P S I is supported by a team of professional staffs who come up with and develop new products of excellent quality.
We have an advanced factory equipped with state-of-the-art manufacturing technologies to make high-quality products. We also have the installation and support teams that are well-equipped, and we continue to provide service nonstop to every customer. Today, P S I is ready to grow further by becoming the leader in communication and home innovation businesses, offering a variety of products with great value that can deliver happiness to everyone and enhance their quality of life.
เราอาจจะเป็นพลังเล็กๆที่ทำให้โลกเราเนี่ยนะครับมันลดความร้อนลงฉะนั้นเราก็เลยคิดเป็นสิ่งที่เราบอกว่าพลังงานสะอาดนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจและมุ่งมั่นอยากจะเดินต่อไป
ผมคิดว่าลูกค้าจะวางใจเราได้เนี่ยเราก็อยากจะส่งมอบคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ ที่เราทำได้จากใจของเรา